สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องอีบิวเหมือนเดิมนะจ๊ะ มื้อนี้ก็ได้แกงเห็ดจ้ะ ไปหาเห็ดมาหว่างเช้านี่จ้ะ วันนี้ยามแลงก็มาแกงเห็ด เห็ดขม แซ่บคักพี่น้อง เห็ดละโงก หามาตั้งหลายมื้อเพิ่งได้มื้อนี้จ้ะ อันนี้ก็ไปเก็บเห็ดจากแต่บ้านคะนาจ้ะ ตำบลตาตุ่ม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ก็คือเบิ่งในคลิป เพิ่นว่าไปละหาได้เห็ดละโงก เห็นในคลิปเพิ่น ก็เลยพากันไป พันไปมื้อแรกบ่ได้หยังเลย <laughs> ก็คือได้แต่เห็ดขม บัดนี้มื้อนี้ไปพันได้เห็ดละโงกนำเพิ่นอยู่จ้ะ แต่ก็ได้หม่องละดอกสองดอก บ่ได้ได้แบบหลายคือที่เพิ่นถ่ายให้เบิ่งในยูทูบจ้ะ เห็ดละโงกก็สิกึบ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 ดีคือหยัง เห็ดละโงก จักว่าคุ้มบ่คุ้มอะจ้ะ ก็คือบึนรถไปประมาณเกือบชั่วโมง แล้วก็ไปเก็บเห็ดมาได้ประมาณเนี่ย ครึ่งตะกร้าจ้ะ เพราะว่าเก็บมาหลายกะบ่มีไผกิน พยายามเก็บก็สิม่วนอยู่จ้ะ แต่พยายามตอนล้างนี่ขี้คร้านอย่างแฮงเลย เห็ดส่ำเนี่ย ตอนยืนล้างอะ เป็นชั่วโมงเลยนะจ๊ะ ก็สิล้างดินออก ก็สิค่อยๆ ขูด แล้วก็ผ่าเคิ่ง แล้วก็แกง แต่แกงอะเป็นขั้นตอนที่ง่ายที่สุดจ้ะ ก็คือมีแค่น้ำปลาแดกกับเกลือค่ะ เอาอยู่แล้วจ้ะ มื้อนี้หนูไปเดินตลาดแลงไอ้ที่อยู่ในอำเภอสังขะ เขาก็มีเห็ดระโงกขายคือกันจ้ะ เพิ่นขายถุงละ 150 บาท ได้หลายของเพิ่นอยู่จ้ะ แล้วถุงหนึ่งของเพิ่นก็ใส่แกงหนึ่งพอดี พูดกันว่าไอ้ที่เพิ่นเอามาขายมันเป็นเห็ด เห็ดหามาจากป่าหรือว่าเพิ่นปลูกแล้วเพิ่นเอามาขาย เพราะว่า ดอกที่เพิ่นเอามาขายมันสิรุ่นๆ กันจ้ะ เป็นแบบจีๆ เป็นไข่ เป็นอิหยังแบบเนี้ย แต่สิบ่มีดอกบาน บ่มีอิหยังแบบ เหมือนกับว่าบ่มีการเสีย บ่มีอิหยังซี้แหม แบบดอกงามแฮง อันนี้เก็บไปนำก็แย่งขี้ไก่กือไปนำ ขี้ไก่กือกินอันเคิ่งหนึ่ง บัดคนญาติมากินอีกเคิ่งหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวไอ้หม่องสิไปเก็บเห็ดน่ะ สิว่าไปกะ คนไปเก็บหลายคือกันจ้ะ คือย่างไปหม่องใดกะ มีคนหาไปก่อนละ คันคนไปสวยๆ แหน่กะทำใจแหน่จ้ะ คือแบบมันมีแต่ฮอยเขาเก็บไปก่อน คันย่างเฮาได้ก็สิได้หม่องละดอกสองดอกก็ย่างวนหา อันนี้ก็คือเว้าแบบบ่ได้อวยเด้อจ้ะ ลางเทื่อลางทรงเวลาไอ้เฮาเบิ่งคลิปเขาในไอ้ยูทูบ เฮาคิดว่า เอ้ย คันเฮาไปหาปุ๊บ เฮาต้องได้คือเพิ่นแน่นอน แต่ก็บ่ได้ แฮ่งถ้าไปบ่ถืกป่าก็บ่ได้หยัง หิ้วกะต่าเปล่าแล้วก็กลับ หนูว่าหั้นคนที่แบบว่า เหมือนกับว่าหาแบบ บ่ได้อยากหา บ่ได้อยากย่างเมื่อย อยากไปเห็นแบบเห็ดแบบตั้งสาบลาบเลย หนูว่าแนะนำไปตลาดดีกว่า ได้กินไวนำแล้วก็บ่เมื่อย อันนี้ก็คือว่าย่าง อันนี้ก็คือแบบมันคล้ายๆ มักหา แล้วก็เลยแบบไปย่างหา ย่างเบิ่งแล้วก็ถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งนำจ้ะ ลางเทื่อหั้นสิว่า ระหว่างเก็บเห็ดได้กับค่าน้ำมันรถไปก็คือบ่คุ้มดอกจ้ะ ลางคนมันคิดว่า ไปหาเก็บเห็ดดีกว่า ถึงได้ประหยัดกับข้าวแลง แต่จริงๆ แล้วค่าไปเก็บเห็ด ค่าน้ำมันไปอะ แพงกว่าจ้ะ อันนี้ก็เหมาะกับคนเขาอยู่ใกล้ๆ แล้วเขาก็ไปหามากินมาอยากจั่งซี้ หรือว่าก็ลางคนเขาก็หาไปขาย อาจสิคุ้มเพิ่นอยู่จ้ะ แต่อันนี้ก็คือว่า เหมือนเฮานี่หามากินซื่อๆ แล้วก็ไปไกล แล้วก็ไปจากอำเภอลำดวน ไปถึงไอ้ตำบลตาตุมก็ไกลอะ ก็นี่ก็บ่ได้ว่าไอ้คนที่เขาเป็นยูทูบเบอร์หรอกจ้ะ ก็คือเขาก็มีหน้าที่ถ่ายให้เฮาเบิ่ง นำเสนอให้เฮาเบิ่งเนาะ เฮาก็เห็นว่าเป็นตาม่วน เห็นเขาได้ตั้งสูบรูปสิบรีบก็อยากได้นำเขา ก็เลยแล่นไป ซุเทื่อก็ให้แม่เพิ่นแกงจ้ะ แต่มื้อนี้เอากลับมาบ้านมาแกงนำ มื้อนี้ก็จบคลิปไปจั่งส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ